สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวนิตติ้งลายพื้นฐานนะคะ ถักจากคอแยกสี่มุม เป็นขนาดของผู้ใหญ่ใส่นะคะ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสามสี่ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งค่ะ ข้อมูลใน อี พี หนึ่งนะ เราจะแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะใช้ในการถักเสื้อตัวนี้นะคะ แนะนำขนาดที่ต้องการถัก คุณสามารถดัดแปลงเป็นขนาดของตัวคุณเองที่คุณต้องการได้ อธิบายภาพรวมของเสื้อตัวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือนะคะ และเราจะหาแรงมือหนึ่งเซน พอหาแรงมือหนึ่งเซนได้แล้วจดไว้นะคะ แล้วเราจะมาหัดถักตัวนี้ค่ะ สำหรับลักเล่นลายนะคะ ข้อมูลของลักเล่นลาย ข้อมูลของแรงมือตัวนี้จะใช้ในการคำนวณตัวเสื้อ คุณสามารถคำนวณเป็นขนาดของตัวคุณเองได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่ขนาดใกล้เคียงกับที่พี่เมพาถักสามารถถักตามได้ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ไหมที่ใช้ตรงนี้จะเป็นไหมพรมนะคะ ห้าพาย ความหมายไหมพรมห้าพายนะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆห้าเส้น แบบนี้ค่ะ จะใหญ่กว่าไหมพรมสี่พายในท้องตลาดบ้านเรานิดนึง นี่นะคะ เป็นห้าพาย ตรงนี้เป็นสินค้านำเข้าค่ะ เป็นของจีน หน้าตาของสินค้าจะเป็นตัวนี้ จะมีแนะนำอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ เป็นใกล้เคียงค่ะ สำหรับขนาดของผู้ใหญ่ใส่นะคะ เตรียมไหมไว้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยกรัม สีตามชอบ คุณจะถักสีนี้หรือคุณจะถักสลับสี หรือจะเป็นสีเหลือบ อันนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนเป็นไหมที่เอามาผสมกัน ก็สามารถทำได้เช่นกัน ขนาดของไหมมีผลกับขนาดของหัวไม้นิด ไม้นิดเราจะใช้อยู่สองเบอร์นะคะ เบอร์นี้ ถ้าเป็นไหมห้าพาย ห้าพาย หกพายนะ เวลาเราเริ่มต้น ลายที่เป็นลายลูกฟูก ลายที่เป็นลายยางยืดทั้งหมด ตรงขอบแขน ตรงขอบเอว เราจะใช้ สามจุดห้า มิล ส่วนตัวเสื้อตัวลาย เราจะใช้ สี่จุดห้า มิล ใช้สองเบอร์นะคะ เคเบิลใช้เส้นยาวเส้นเดียวค่ะ เป็นเคเบิลวงกลมนะคะ หนึ่งร้อยเซน ทีนี้ที่ใช้อยู่ตรงนี้มันเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ ถ้ากรณีที่ไม้นิดของคุณเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ เขาจะมีตัวงอตัวนี้มา ช่วยในการที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณมีแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ คุณจะต้องมีไม้นิดพร้อมกับสายเคเบิลที่เป็นเคเบิลวงกลมนะคะ สองเส้น หนึ่งเส้นใช้ สามจุดห้า อีกหนึ่งเส้นใช้ สี่จุดห้า และเวลาจะซื้อเคเบิลที่เป็นเคเบิลวงกลม แนะนำให้ซื้อ หนึ่งร้อย เซน เราจะสามารถเอามาถัก loop เป็นชิ้นงานวงกลมชิ้นเล็กได้นะคะ ต่อไปเป็นเข็มโครเชต์ สามทับศูนย์ กับ สี่ทับศูนย์ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้ซ่อมกรณีที่งานมันหลุดหรือกรณีที่เราถักผิด เข็มปัก cross stitch หรือเข็มปักไหมพรมนะคะ ตัวนี้จะเอาไว้เก็บเศษไหม marker หลักๆเลยจะใช้สี่ตัวนะคะ พยายามหาสีที่มันแตกต่างกัน หน้าตาแบบไหนก็ใช้ได้นะ marker ตัวนี้เป็นตัวนับห่วง ถ้าเราไม่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะหมุนได้ทั้งสองข้าง มีหลักหน่วยกับหลักสิบ ถ้าเราไม่มีแบบนี้ เราใช้เป็นกระดาษแล้วก็ใช้ปากกาหรือดินสอขีดก็ได้ค่ะ ข้อมูลเราจะมีเท่านี้นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวสายวัด สายวัดจะเป็นตัววัดขนาดที่เราต้องการถัก หลักที่จะใช้เป็นเซนติเมตรนะคะ เรามาดูข้อมูลที่เราจะต้องมีอันที่หนึ่ง ไหมที่เราจะใช้ ไม่ว่าของคุณจะเป็นไหมแบบไหนนะคะ สี่พาย ห้าพาย หรือจะเป็นไหมที่ไหมผสมกัน คุณจะต้องทดลองแรงมือออกมา แรงมือคุณจะต้องคำนวณเองนะคะ แล้วจะตอบโจทย์ได้ว่าด้วยขนาดของตัวเสื้อที่คุณต้องการถัก คุณต้องเริ่มกี่ห่วงนะคะ วิธีทดสอบแรงมือ จะมีคลิปสาธิตอยู่ สอง คลิปนะคะ เค บี ศูนย์ ห้า แปด กับ เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ คุณสามารถตามไปดูได้ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณตามลิงก์ไปดูวิธีคำนวณนะคะ ส่วนวิธีถัก ชิ้นงานนี้นะ เราจะเริ่มโดยการที่ cast on นะคะ ก็คือป้อนห่วงเข้าไปแบบธรรมดาทั้งหมด สามสิบ ห่วง แล้วเราถักสูงขึ้นมา ด้านหน้าที่เป็นด้านโชว์งาน เป็นลายที่เราต้องการถัก เสื้อตัวนี้เป็นลายพื้นฐานนะคะ ลายพื้นฐานใช้ลายนิดกับลายเพอธรรมดา มันจะโชว์แรงมือ ด้านถูกที่เป็นด้านโชว์งาน เราถักนิด ด้านผิด เราถักเพอ วิธีถักเราดูได้ที่ เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง กับ เค บี ศูนย์ ห้า แปด นะคะ พอเราถักสูงขึ้นมานะ ความสูงตรงนี้ให้มากกว่า สิบสอง เซน เพราะเราต้องการหาว่า สิบ เซน แรงมือเราได้เท่าไหร่ มันจะมีอุปกรณ์ช่วยในการหาข้อมูลตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีเป็นไม้บรรทัดตัวนี้ มันจะมีตัวนูนขึ้นมาเพื่อที่ช่วยให้เราเห็น ถ้าเราจะหาตัวแนวนอน แนวนอนก็คือด้านขวางแบบนี้นะคะ เราเอาไม้บรรทัดทาบ สิบเซนค่ะ หาสิบเซนออกมา วางทาบกับตัวลาย แล้วเรานับจำนวนหลักทั้งหมด ของต้นแบบนะคะ ได้แนวนอนนะ ได้สิบเจ็ด ห่วง หน่วยจะเป็น เอส ที เอส หรือห่วงนะคะ เอา สิบเจ็ด หารด้วยสิบ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เซน แนวนอนแรงมือของตัวพี่เมย์เองได้ หนึ่งจุดเจ็ด คุณก็มาดูว่าแนวตั้งได้เท่าไหร่ แนวตั้งก็ตั้งแบบนี้ ที่ให้ถักประมาณ สิบสอง เซน เพราะว่ามันจะต้องวางทาบตัวนี้ลงไปได้ เวลาเราจะหาตัวที่เป็นแนวตั้ง มันจะมีตรงช่องเนี่ยค่ะ คุณนับตามช่อง ของต้นแบบจะได้ ยี่สิบเจ็ด แถว อย่างนี้นับแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับแถว ได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แถว หารด้วย สิบ ได้ สองจุดเจ็ด ถ้าเราไม่มีตัวนี้ เราก็ใช้สายวัด เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่คุณต้องนับลายของคุณให้ดี นะคะ เอาสายวัดทาบ ดูลายให้ออกนะ ตรงนี้เป็นลายลงมา วางทาบเป็นตัวที่หนึ่ง ถึงตัวที่สิบ พอวางทาบแบบนี้เสร็จเวลาคุณหาแนวนอน คุณใช้เข็มจิ้ม เนี่ยจิ้มไล่ไปเลย ไล่ไปตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าเป็นแนวตั้งก็แบบนี้ ตั้งขึ้นมา ดูจากตัวที่เป็นช่องเนี่ยค่ะ เป็นหลัก วางให้ตรงช่อง แล้วคุณก็นับ นับตามช่องตามลายมาเลย จนถึง สิบ เซน ได้ข้อมูลเท่าไหร่คุณจดไว้ ของต้นแบบที่ถักนะคะ ด้วยไหมที่เป็นไหมห้าพายตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ไม้นิดที่ถักคือ สี่จุดห้า มิล แนวนอนได้ หนึ่งจุดเจ็ด แนวตั้งได้ สองจุดเจ็ด เราได้เท่าไหร่เราจดข้อมูลไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ที่เราจะต้องหา เราต้องหาด้วยตัวของเราเองนะคะ ด้วยไหม แล้วก็ด้วยไม้นิดที่เราจะใช้ ต้นแบบได้ หนึ่ง เซน แนวนอนได้ หนึ่งจุดเจ็ด แนวตั้งได้ สองจุดเจ็ด คุณจดไว้ อันนี้เป็นสูตรของตัวคุณเอง จะใช้ในการคำนวณ อี พี สอง นะคะ คำนวณขนาดของตัวเสื้อ ต่อไปนะคะ ข้อมูลอันที่สองที่คุณจะต้องมี ขนาดและรูปร่างที่เราจะถัก ตัวนี้เป็นของตัวคุณเองได้เลยนะคะ อกพุงสะโพกแขนทั้งหมดวัดจากเจ้าตัวที่จะใส่ได้เลย เวลาวัดหน่วยเป็นเซนติเมตร วัดพอดีไม่ต้องเผื่อนะคะ อันที่หนึ่งวัดรอบคอค่ะ วัดรอบคอวัดแบบพอดีพอดี นะคะ จะได้ประมาณสามสิบสองเซนนะคะ ของต้นแบบ วัดรอบหัว รอบหัวก็คือรอบศีรษะเราเหมือนกับตอนที่เราจะถักหมวก อันนี้วัดพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องเผื่อนะ ของต้นแบบได้ห้าสิบห้าเซน ต่อไป รอบตัวรอบอก ส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกาย ตรงนี้คือรอบตัวรอบอกของตัวเสื้อ นั่นแสดงว่าถ้าคุณต้องการจะใส่หลวม คุณก็สามารถบวกเผื่อไว้ก่อนได้เลย และเวลาเราถักนะคะ งานถักมันจะสามารถยืดหยุ่นได้อีก ถ้าคุณวัดตัวนี้พอดีพอดีแนบตัวเสื้อคุณออกมาจะพอดีนะคะ คุณสามารถบวกเพิ่มได้ตัวนี้ ต้นแบบจะถักตัวใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยสิบเซน แขนยาววัดจากหัวไหล่ลงไป จนถึงปลายแขน เวลาเราวัดแขนยาว ให้ความยาวมันเลยตัวกระดูกตัวนี้ อย่าวัดพอดีกระดูกนะคะ เพราะว่าถ้าวัดพอดีกระดูก คุณหมุนกลับมา มันจะเคิ้น คุณจะต้องวัดเลยกระดูกลงมาประมาณสองเซน แล้วคุณลองเอาดินสอขีดดูเนี่ยค่ะ มันจะต้องหุ้ม ตัวข้อแขน เวลาคุณวัดความยาวคุณต้องวัดตรงนี้ ถึงหัวไหล่นะคะ ต้นแบบความยาวห้าสิบเจ็ดเซน ปลายแขนคุณวัดรอบวงแขนคุณพอดีพอดี เวลาวัดอย่าวัดตรงนี้นะคะ วัดตรงความยาวของคุณที่มาถึง ถ้าความยาวคุณถึงตรงนี้ คุณก็วัดรอบตัวนี้เลย รอบตรงข้อมือตัวนี้ ของต้นแบบยี่สิบสองเซนนะคะ ต่อไปวัด คร่าวๆนะคะ รอบรักแร้ เวลาเราจะวัดรอบรักแร้ตัวนี้ให้เราใส่เสื้อเป็นเสื้อคลุมนะคะ ตัวที่เราใส่สบายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ชอบที่สุดที่จะใส่ คุณวัดดูว่าเส้นทะแยง จะประมาณเท่าไหร่ที่คุณใส่สบายนะคะ ปกติถ้าเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเซนเป็นขนาดของผู้ใหญ่ใส่นะคะ ยี่สิบสามจะค่อนข้างแนบตัว จะทำให้แขนเล็กอกเล็ก ยี่สิบห้าจะใส่สบายๆ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เดี๋ยวเราเพิ่มตรงใต้รักแร้ได้ ตัวเสื้อยาวก็วัดจากไหล่ลงไป หรือวัดจากคอลงไปถึงจุดที่เราต้องการนะคะ ต้นแบบจะถักหกสิบสอง เรามาดูทรงเสื้อ เสื้อที่เราถักนะคะ จะเป็นเสื้อทรงพื้นฐาน หน้าตาเสื้อจะเป็นแบบนี้ เวลาเราถักเราจะคำนวณจากคอเสื้อลงมา เสื้อตัวนี้จะพาถักคอเสื้อก่อน พอเราถักคอเสื้อเสร็จแล้ว เราจะดามคอเสื้อ ดามคอเสื้อเพื่อให้ตรงคอเสื้อตัวนี้มันแข็งแรง แล้วก็เวลาใส่มันจะไม่ยืดไม่ย้วย และ จะถักเพิ่มข้างหลังให้สูงกว่าข้างหน้านะคะ พอถักข้างหลังสูงกว่าข้างหน้าเสร็จแล้ว เราถึงจะมาเริ่มแยกสี่มุม แยกสี่มุมเราจะถักขยายแยกออกมาเรื่อยๆ จนได้เส้นทะแยงตรงนี้ ยี่สิบห้าเซนนะคะ ต้นแบบจะถัก ยี่สิบห้า คุณจะถัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้คุณสามารถปรับได้ ยี่สิบห้า เซนตรงนี้มีผลกับความสูงของแขนเสื้อ วัดจากหัวไหล่ลงมาถึงรักแร้ ที่ต้องการคือประมาณ สิบหก เซนนะคะ ถ้าใครที่เป็นแขนใหญ่หน้าอกใหญ่คุณสามารถถักตรงนี้เพิ่มได้ วิธีเพิ่มขนาดทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือเพิ่มที่เส้นทะแยง ผลของการขยายเส้นทะแยงเพิ่มจะทำให้แขนกว้างขึ้น ตัวกว้างขึ้น และถ้าคุณถักเส้นทะแยง ยี่สิบห้า เซนแบบนี้ แล้วเชื่อมต่อเลย ก็ทำได้นะคะ แต่ตรงนี้มันจะรั้ง ส่วนมากเวลาเราจะเชื่อมต่อใต้รักแร้ เราจะเพิ่มห่วงตรงนี้นึงเพื่อความยืดหยุ่น นั่นแสดงว่าถ้าคุณต้องการถักตามขนาดที่ต้นแบบพาถัก แต่ของคุณตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ มีเนื้อตรงหน้าอกเยอะ แล้วก็ต้องการขยายตรงส่วนพุง เราก็สามารถไปเพิ่มตอนที่เราจะเชื่อมต่อใต้รักแร้ได้ แต่เวลาเราเชื่อมต่อใต้รักแร้ อย่าลืมนะคะว่าความกว้างของแขนคุณจะเพิ่มขึ้น ทำให้ตัวอกเพิ่มขึ้นนะคะ เสื้อตัวนี้ ความยาวเราจะวัดตรงลงมา ความยาวตามต้องการเลยนะคะ วัดจากหัวไหล่ลงมา ต้นแบบจะถัก หกสิบสอง ถ้าเป็นรอบตัว ถ้าพับงานแบบนี้ก็จะได้ ห้าสิบห้า ความกว้างตรงนี้ที่ต้องการคือ สิบหก แขนเสื้อที่ต้องการถักวัดจากหัวไหล่นะคะ ติดกับคอเสื้อ จนถึงปลายเลยนะ ต้องการ ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวตอนที่ถักแขนเรามาดูวิธีคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทรงเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ ลายที่ใช้ถักเป็นลายนิดธรรมดา ถ้าเราสามารถถักลายนิดธรรมดาได้นะ ถ้าเราจะเล่นเป็นลายอื่นเราก็สามารถเล่นได้ ตัวลักเล่นลาย ลักเล่นลายตัวนี้สี่มุม เราจะใช้เส้นตรงกลางด้วยการถักนิดสองตัวนะคะ ลักแล่นจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ลักแล่น เวลาถักนะมันจะมีลายนิดอยู่ตรงกลางสองเส้น แล้วลายมันจะเพิ่มด้านขวากับเพิ่มด้านซ้าย เพิ่มด้านขวา เอ็ม หนึ่ง อาร์ นะคะ make one right เพิ่มข้างซ้าย เอ็ม หนึ่ง แอล make one left นะคะ ก็คือการเพิ่มห่วงจากห่วงที่อยู่ใกล้ๆกับลายนิด โดยที่เพิ่มด้านขวา แล้วพอเราถักนิดสองตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะ มันจะมาเพิ่มด้านซ้าย มาดูวิธีถักตัวที่เป็นลักเล่นลาย ตัวรายละเอียดจะไปดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราถักตัวเสื้อนะคะ อันนี้ทดลองลายให้ดู เวลาเราจะลองมือตัวที่เป็นลักเล่นลายนะ ด้านข้างเราสลิป แล้วเราจะได้งานสวย ลายที่เราใช้ถักเป็นลายนิดธรรมดา ตัวนี้ทดสอบแรงมือให้ดูนะคะ ว่าลักษณะลายออกมาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราถักชิ้นงานแล้วเราหาแรงมือที่เป็นหนึ่งเซนกับสิบเซนนะคะ เราจะเห็นแรงมือตัวเราเอง มันทำให้เราคุ้นกับตัวลายนะ ก่อนที่เราจะไปลงงานหลัก เวลาเราถักมาถึงตรงกลาง ตัวนี้ ถ้าเรายังจำลายไม่ได้ เราก็ใช้ marker ช่วย marker ถ้าเราไปคั่นข้างบนจะงงนะคะ ตอนถักพลิกกลับไปมา เราก็ใช้แบบนี้ ทำแนวให้รู้ว่าอันนี้นะที่เราใช้เป็นเส้นกลาง เส้นกลางสองหลักตัวนี้ใช้ในการคำนวณค่ะ เวลาเราถักนะ เรามาดูวิธีถัก เอ็ม หนึ่ง อาร์ เอ็ม หนึ่ง อาร์ นะคะ เวลาถัก จริงๆมันมีขั้นตอนคือต้องใช้ไม้ขวางัดขึ้นมาวางไม้ซ้าย อันนี้เราจะงง เอาแบบง่ายๆนะ ถ้าเป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ คุณดูนะ ใช้ไม้ซ้ายอย่างเดียว ไม้ซ้ายหมุนลงไปนะคะ ดันห่วงขึ้นมา แบบนี้ พอดันห่วงขึ้นมาเสร็จแล้วเราถักนิดด้านหน้า อันนี้แบบง่ายเลยนะคะ นิดด้านหน้า มันจะหมุนแบบนี้ แล้วสองห่วงนี้เราถักนิด พอเราถักนิดเสร็จแล้วมาดู เอ็ม หนึ่ง แอล เมื่อกี้ เอ็ม หนึ่ง อาร์ เราใช้ไม้ตัวนี้งัดจากข้างหลัง ต่อไป เอ็ม หนึ่ง แอล เราใช้ไม้เดียวกันค่ะ ดันลงไป ดันห่วงขึ้นมา พอดันห่วงขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว เวลาถักนิด ไม่ได้ถักด้านหน้า นิดถักด้านหลัง มันแค่ถักนิดด้านหน้ากับนิดด้านหลังเท่านั้นเอง แล้วที่เหลือเราก็ถักนิดต่อ การเพิ่มตัวที่เป็นลักแล่นลายนะคะ ของสี่มุมที่เราต้องการถักตรงนี้ มันจะเพิ่มหนึ่งแถว เว้นหนึ่งแถว อันนี้จบแถว ทีนี้ถ้าเราจะถักวนกลับด้านหลังจะเป็นเพอทั้งหมด เท่ากับว่าเวลาถักมันจะถักหนึ่งแถว เว้นหนึ่งแถว ถ้าเราเอาไปถักเป็นชิ้นงานวงกลมนะคะ พอเราถักตัวนี้เสร็จแล้ว หมุนรอบ รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งมีการเพิ่ม รอบที่สองไม่เพิ่ม เราจะเพิ่มอีกครั้งคือรอบที่สามนะคะ ลายที่ได้ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราต้องการขยายให้ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นตรงกลางนี้นะ เราก็สามารถเพิ่มเป็นนิดสามตัวก็ได้นะคะ หรือถ้าใครต้องการให้ตรงนี้เล็กๆ อันเล็กๆ เราก็ใช้แค่นิดตัวเดียว แล้วข้างขวาก็เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ ข้างซ้ายก็เป็น เอ็ม หนึ่ง แอล สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ อันที่หนึ่ง คุณต้องหาแรงมือของตัวคุณเองออกมาว่าหนึ่งเซนคุณได้เท่าไหร่ คุณหาขนาดรูปร่างที่ต้องการจะถักออกมา ข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ อี พี ต่อไปนะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งสามสี่ อี พี สอง เราจะมาหาคอเสื้อ เราจะต้องได้คอเสื้อออกมาเป็นสูตรนี้ จะสอนวิธีคำนวณนะคะ ที่ อี พี สอง ค่ะ ตรงนี้ อี พี หนึ่ง คุณทำชิ้นงานตัวนี้ออกมา แล้วหาแรงมือ และคุณลองถักตัวลักเล่นลายให้ชินมือ ไหมที่ใช้ถักตรงนี้นะ พอหลังจากที่เราถักรองมือเสร็จแล้ว เรารื้อทิ้งนะคะ รื้อทิ้งวนกลับไปอยู่ในไหมหลักเพื่อใช้ในการถักเสื้อต่อไป อี พี ต่อไปนะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งสามสี่ อี พี สอง เราจะมาคำนวณคอเสื้อด้วยขนาดที่เราต้องการถักค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ